เครื่องบินขับไล่ Saab JAS 39 Gripen E F รุ่นปี 2026 กำลังกลายเป็นหนึ่งในกำลังหลักทางอากาศที่ทั่วโลกจับตามอง โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งหลายประเทศเริ่มให้ความสนใจและพิจารณานำเข้าประจำการอย่างจริงจัง สำหรับประเทศไทยเองไกรเพนไม่ใช่ของใหม่เนื่องจากมีการใช้รุ่น C D อยู่แล้วในฝูงบิน 701 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่รุ่น E F ซึ่งพัฒนาใหม่ล่าสุดจากบริษัทซาบประเทศสวีเดนกำลังยกระดับมาตรฐานขององค์การรบทางอากาศด้วยขีดความสามารถที่ล้ำหน้าและประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ Gripen E F เป็นการอัปเกรดที่ทรงพลังจากรุ่นเดิม โดยมีทั้งด้านเทคโนโลยีอาวุธและระบบป้องกันตัวที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถเผชิญหน้ากับภัยคุกคามในอนาคตได้อย่างมั่นใจ เครื่องบินรุ่น E นั้นเป็นแบบที่นั่งเดี่ยวส่วนรุ่น F เป็นแบบที่นั่งคู่สำหรับการฝึกนักบินหรือภารกิจพิเศษ โดยทั้งสองรุ่นใช้เครื่องยนต์ General Electric FC14G ซึ่งให้แรงขับมากกว่าเดิมทำให้สามารถบินได้เร็วขึ้นบินได้นานขึ้นและแบกรับอาวุธได้มากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่น C D ในด้านระบบเรดาร์ Gripen E มาพร้อมกับ AESA Radar รุ่น Raven ES05 ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้รอบทิศทาง พร้อมระบบ Infrared Search and Track IRST ที่สามารถตรวจจับเครื่องบินศัตรูที่ใช้เทคโนโลยีหลบเลี่ยงเรดาร์ได้ นั่นหมายความว่าไกรเพนไม่ได้เพียงแค่มองเห็นแต่ยังมองเห็นก่อนรู้ก่อนและตอบโต้ได้ก่อนซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในสงครามยุคใหม่ที่เวลาเพียงเสี้ยววินาทีก็สามารถตัดสินชัยชนะได้ ความสามารถในการติดตั้งอาวุธก็เป็นอีกจุดแข็งที่โดดเด่น โดย Gripen E สามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีขั้นสูงได้หลากหลาย เช่น Meteor ซึ่งเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลที่เร็วกว่าเสียงและมีระบบนำวิถีอัจฉริยะทำให้สามารถยิงเป้าหมายได้ไกลถึงกว่า 150 กิโลเมตร โดยศัตรูแทบไม่มีโอกาสหลบเลี่ยง นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่พื้น ขีปนาวุธต่อต้านเรือและระเบิดนำวิถีล้ำสมัย ซึ่งช่วยให้ไกรเพนสามารถปฏิบัติภารกิจทั้งด้านรบอากาศ การสนับสนุนภาคพื้นดิน และการสกัดเรือรบในทะเลได้อย่างครบถ้วน อีกหนึ่งจุดเด่นที่ประเทศกำลังพัฒนาให้ความสนใจคือค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่ต่ำ Gripen E F ใช้งบประมาณในการบำรุงรักษาน้อยกว่าเครื่องบินรบระดับเดียวกันจากอเมริกาหรือรัสเซีย ขณะที่ยังสามารถใช้งานได้ในสนามบินขนาดเล็ก และมีระบบ Data Link ที่ล้ำหน้าสำหรับการสื่อสารแบบเรียลไทม์ระหว่างเครื่องบินและฐานบัญชาการ สิ่งนี้ช่วยให้ไกรเพนสามารถทำงานร่วมกับอากาศยานหรือระบบภาคพื้นดินอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในเชิงการออกแบบ Gripen E มาในรูปลักษณ์ที่ปราดเปรียวโดดเด่นด้วยปีกแบบเดลต้าและขนาดซึ่งช่วยเสริมความคล่องตัวสูงสุดทำให้เครื่องสามารถหมุนกลับหรือหลบหลีกได้อย่างรวดเร็วในสถานการณ์ต่อสู้อากาศ ประสิทธิภาพของอากาศพลศาสตร์และซอฟต์แวร์ควบคุมการบินที่ถูกปรับแต่งมาอย่างดี ยังช่วยให้ไกรเพนบินได้อย่างมั่นคงในทุกระดับความสูงและทุกสภาพอากาศ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของ Gripen E ก็ไม่เป็นสองรองใครด้วยระบบแจ้งเตือนเรดาร์ระบบต้านสัญญาณรบกวนและระบบปล่อยเป้าลวงอัตโนมัติแบบอัจฉริยะทำให้เครื่องสามารถอยู่รอดจากการถูกโจมตีของศัตรูได้มากยิ่งขึ้น จุดนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับยุคที่การต่อสู้ไม่ได้อยู่แค่ในระดับฟิสิกส์ แต่ยังรวมถึงสงครามไซเบอร์และการปะทะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สำหรับประเทศไทย Gripen E F จะถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในด้านศักยภาพของกองทัพอากาศ ถ้าหากมีการจัดหาจริงในปี 2026 เครื่องบินเหล่านี้จะสามารถทำหน้าที่ได้หลากหลาย ทั้งการปกป้องน่านฟ้า การลาดตระเวนเชิงลึกการป้องกันภัยทางทะเล และยังเป็นกำลังหลักในการสร้างอำนาจต่อรองระดับภูมิภาค การมีเครื่องบินที่ทันสมัยและตอบสนองรวดเร็ว เช่น Gripen E จะทำให้ไทยมีความสามารถในการรับมือกับวิกฤตได้อย่างมั่นใจมากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด เช่น F-16 Block 70 Rafale หรือแม้แต่ F-35 สิ่งที่ Gripen E มีคือความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยและต้นทุนที่เข้าถึงได้ Gripen ไม่ใช่เครื่องบินที่แรงที่สุดหรือเร็วที่สุดในโลกแต่เป็นเครื่องที่ฉลาดที่สุดใช้งานง่ายที่สุดและพร้อมที่สุดในสนามรบยุคดิจิทัล สรุปแล้ว Saab JAS 39 Gripen E F คือเครื่องบินรบที่ถูกออกแบบมาอย่างลงตัวสำหรับอนาคต ไม่ใช่แค่เพียงฮาร์ดแวร์แต่รวมถึงซอฟต์แวร์ที่สามารถอัปเกรดได้ตลอดเวลา ความยืดหยุ่นในการใช้งานระบบอาวุธที่ทันสมัยและการป้องกันตัวเองที่ครบเครื่องทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่เป็นระบบรบเคลื่อนที่ที่พร้อมสร้างความได้เปรียบทางอากาศให้กับชาติใดก็ตามที่ได้ครอบครองสำหรับประเทศไทย Gripen E F จะไม่ใช่แค่ทางเลือกใหม่ แต่จะเป็นสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์ทางอากาศยุคใหม่อย่างแท้จริง